สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC GAMER พิจุดครับในคลิปนี้ฮะเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับผมนะแบบเร็วมากนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวสารและก็กิจกรรมใหม่ๆของเกม Garena Free Fire จากช่อง YouTube ของเราเอาละไปรับชมคลิปนี้กันดีกว่า 19-25 มีนาคมครับ ยิ่งเพชรน้อยยิ่งซื้อเพชรในราคาถูกนะครับก็เริ่มต้น35 บาทนะได้รับไปเลย520เพชรนะครับผมนะนี่เลยนะครับ ก็อันนี้ผมเป็นAndroid นะมันก็เลยน่าจะ39นะส่วน iOS น่าจะ35หรอมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใครเพชรน้อยเนี่ยก็จะซื้อเพชรแค่35 บาทได้520เพชรเลยนะฮะแล้วก็กิจกรรมใหม่ครับทุกคน dtacxFreeFire Skin AK มังกรทองนะครับผม ก็มีโปรโมชั่นนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมก็มาเลยนะฮะ แค่มาสมัครแพ็กเกจนะครับผมก็จะได้รับกล่อง AK มังกรทองนะครับผมถาวรเริ่มต้นแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนนะก็สามารถมา ร่วมจับจองเป็นเจ้าของกันได้ 19 ถึง 20 มีนาคมนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็กิจกรรมใหม่ครับ Sky Wing ครับทุกคน 8T การันตีครับแอนิเมชันเปิดตัวและก็ Sky Wing ครับ 18 ถึง 24 มีนาคมครับก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับแล้วก็ 8T การันตีหมัดคมกริช 19 ถึง 31 มีนาคมครับโอ้โหอยู่ยาวๆถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก็สามารถมาสุ่มเป็นเจ้าของกันได้สำหรับหมัด Assassin's Creed นะครับผมนะ Danger Punch นั่นเองครับ เริ่มสุ่มที่ 9 เพชรนะ 8T การันตีถาวรนะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะฮะเป็นตู้สุ่มใหม่ล่าสุดเลยนะครับเข้ามาวันที่ 19 ถึง 31 มีนาคมเท่านั้นนะฮะสร้างตั๋วเข้างาน Garena World นะครับผม 2022 นั่นเองครับนะ สำหรับวิธีการสร้างตั๋วเข้างาน Garena World นะครับผมนะให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Facebook นะครับผมแฟนเพจ Garena Free Fire Thailand ครับแล้วก็กดคลิกที่ลิงก์ตัวแรกนะครับผมนี่นะคลิกเข้าไปเลยลิงก์ตัวแรกครับพอคลิกที่ลิงก์ตัวแรกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาปรากฏกับหน้า Garena World ครับที่เป็นธีมของ Free Fire นั่นเองครับทุกคนจากนั้นฮะเราก็มากดตรงที่เริ่มการผจญภัยครับผมนะแล้วก็จะมีให้เราเลือกเข้าสู่ระบบ 3 ช่องทาง Garena Facebook Google ผมขอเลือกเข้าที่ Facebook แล้วกันครับ จากนั้นครับให้เราติ๊กยอมรับเงื่อนไขของการเข้าใช้งานนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวสร้างบัตรเข้าเชิญนะครับผมนะเลือกบัตรเข้าเชิญของเราได้หรือว่าสร้างบัตรเข้าเชิญนะครับหรือว่าสร้างตั๋วเข้างานนี่แหละนะครับผมก็สร้างไปเลยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่สร้างเนี่ยครับผมบอกเลยว่าอาจจะพลาดของฟรี
ที่มีการแจกยกเซิร์ฟก็เป็นไปได้นะครับผมนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องทำการสร้างตั๋วเข้างานก่อนนะครับผมนะก็สามารถมาเลือกปรับแต่งสร้างตัวละครหรือสร้างตั๋วเข้างานของเราได้ ซึ่งไอตั๋วเข้างานตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะเอาไว้ให้เราไปเล่นกิจกรรมนะครับผมในการแข่งขัน Garena World Series ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนะทุกคนนะในปี 2022 ครับเนื่องจากว่ามันไม่สามารถจัดออนไลน์ได้มันไม่สามารถจัดออฟไลน์ได้เขาก็เลยมาจัดแบบออนไลน์นะครับให้เราแบบว่าสร้างอวตารหรือสร้างตั๋วเข้างานของเราก่อนนะครับผมนะหรือว่าจำลองเป็นตัวละครของเราเนี่ยแล้วค่อยเข้าไปเล่นกิจกรรมต่างๆในเว็บไซต์ Garena World นะครับผมนะซึ่งในเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดให้เราไปเล่นนะครับผมนี่นะสร้างเรียบร้อยแล้วตั๋วเข้างาน Garena World 2022 นะครับผมนะในวันที่ 2 และ 3 เมษายนนะครับผมก็สามารถเข้างานของเราได้เลยนะครับในวันที่ 2 3 เมษายนก็มาที่ www.garenaworld.in.th นะครับผมก็จะมาปรากฏกับไอ้หน้าตัวนี้นะครับผมนะเป็นนี่เลยนะครับเป็นของ Garena World นะครับ 2022 นะครับเป็นตั๋วเข้างานนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะ
เอาละครับผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นของแจกฟรีนะครับตัวแรกก็จะเป็นรางวัล Pre-order นะครับหรือว่าการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมหรือการสั่งจองล่วงหน้านะครับก็จะได้รับตั๋ว Diamond Royal 2ใบตั๋ว Weapon 2 2ใบนะครับแล้วก็ของแจกฟรีถาวร7วัน login ให้ครบนะฮะก็ได้รับฟรีทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสร้างห้องบัตรสุ่มแล้วก็สกินปืน stat damage +1ความเร็ว reload -1แม่นยำ+1ครับถาวรแจกฟรีแล้วก็จะมีกิจกรรมล่าขุมทรัพย์ฟาโรนะครับอันนี้เนี่ยใครไม่ได้เล่นเนี่ยก็รีบๆเข้ามาเล่นนะตั้งแต่ 14 ถึง 27 เดือนมีนาคมนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตารางของกิจกรรม Free Fire X BTS กันบ้างนะครับซึ่งในหน้าอีเวนต์ของ Free Fire X BTS ครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ละมั้งนะครับเพราะว่าตามป้ายที่ประกาศของเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเริ่มวันที่ 25 นะส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเริ่มวันที่ 25 หรือเปล่านะครับผมนะของรางวัลแจกฟรีมีเพียบนะครับนะสำหรับใครที่ถามหาของฟรีมีแจกไหมบอกเลยว่ามีแจกแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับอันนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าเป็นตารางที่เซิร์ฟนอกนะครับไม่ใช่ตารางที่เซิร์ฟไทยนะนี่เลยนะครับก็กิจกรรมเนี่ยเริ่ม 25 มีนาแล้วก็จนถึงวันที่ 16 เดือนเมษายนเลยนะครับของแจกฟรีมีเยอะมากนะฮะเริ่มแต่ 25 เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังแผ่นเสียงแผ่นเพลงแฟชั่นถาวร skin ถาวรครับตัวสุ่มต่างๆนะฮะก็จะแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์กล่องสุ่มสกินปืนด้วยแล้วก็ skin ต่างๆแจกฟรีถาวรที่มีการ collab กับ BTS ครับผมบอกเลยนะครับว่าการ collab ครั้งนี้ครับอาจจะไม่มีของที่เสียเงินเลยนะฮะ คือพูดไปอาจจะไม่เชื่อหรอก นะครับ เพราะว่า ต้องรอลุ้นเอาอีกทีหนึ่งหน้างาน แต่คือผมดูจาก รูปอีเวนต์แล้วนะครับ ผมคาดการณ์ได้เลยว่า ไม่มีของเติมแน่นอนนะฮะที่มีการ collab กับ BTS ในครั้งนี้นะครับ เหมือนกับ อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มีการ collab แล้วแจกฟรีแบบทั้งหมดเลยอะแต่ว่าก็มีเติมอยู่บางครั้งบางอันบางชิ้น ซึ่งก็ คิดว่าน่าจะเป็นการ collab ที่แจกฟรีทุกอย่าง นะครับ เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับ Garena World ที่จะเกิดขึ้นด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการแจกฟรีทั้งหมดเลยในหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นแค่ของเซิร์ฟนอกนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ ย้ำก่อนนะครับ โอกาสเป็นไปได้ที่เซิร์ฟไทยจะมีอีเวนท์ที่แจกฟรีแบบนี้เหมือนเซิร์ฟนอกก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูประกาศอีกทีหนึ่งจากเซิร์ฟไทยเรานะครับ แต่ว่าประกาศของเซิร์ฟนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์แฟชั่นชุดแผ่นเสียง อะไรกับ skin ปะแล้วก็ตัวสุ่มกล่องสุ่มอาหารคู่หูทุกอย่าง skin ของฟรีแจกฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมของเซิร์ฟนอกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะแจกฟรีเหมือนกับเซิร์ฟนอกหรือเปล่า ดูสิคุณ ชุดเป็นแต่สวยๆทั้งนั้นเลยคุณนะฮะ แต่รู้สึกเหมือนท่าทางจะไม่มีแจกนะ แสดงว่าท่าทางอาจจะต้องเติมนะครับผมสำหรับท่าทางของ BTS นะที่มีการ collab กันนะเนาะได้ข่าวว่า จะมีการ collab กับ BTS ทั้งทีเนี่ย BTS ก็เป็นวงศิลปินบอยแบนด์ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นศิลปินที่แบบเกี่ยวกับนักร้องศิลปินชื่อดังเนี่ยก็ต้องมีท่าตรงท่าเต้นประจำวงประจำทีมเขาใช่ไหมล่ะแน่นอนครับ คิดว่าท่าเต้นเนี่ยก็น่าจะมาแบบถ้าเราเติมซื้อหรอมั้งนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปที่เซิร์ฟไทยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าแล้วกันฮะสำหรับอัปเดตทั้งหมดในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ใครอยากรู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเหมือนเดิมฮะ กดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ไปเลยนะครับ ก็เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ